เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน สี่สิบกว่าปีที่เหนื่อยหนักในภารกิจหลักร่วมพัฒนาชนบท วันนี้ชนบทเข้มแข็งเกษตรกรลืมตาตื่นรวมกลุ่มยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรมที่ยั่งยื
ครับ ท่าน ประธานคณะกรรมการเลือก ครับของบ้านธนาคารโคกระบือนะครับ
น ชีวิตชนบทไทยดีขึ้นตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพี
นะครับ ท่าน นายอำเภอนาว่านะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ยง
ระดับจังหวัด
พวกเราชาวธ
ระดับอำเภอนะครับแล้วก็
กส
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ
กับผมนะครับนายแจ้งนะครับผู้สมบูรณ์
มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่ออันหลากหลา
ครับผู้จัดการธกสนะครับ สาขานาว่านะครับ ผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับกับทาง
ย
หัวหน้าส่วนราชการนะครับในการขับเคลื่อนงานใน บ้านท่าเรือนะครับสองครั้งนะครับผมมาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นาว่าก็ประมาณหนึ่งปีนะครับพร้อมๆกับท่านนายอำเภอนะครับมาพร้อมๆกันนะครับ ก็ได้มาเห็นนะครับความเข้มแข็งนะครับของทางบ้านท่าเรือนะครับ โดยเฉพาะนะครับกลุ่มธนาคารโคกระบือนะครับที่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากทางปศุสัตว์อำเภอนะครับ จากการสัมผัสนะครับผมก็เห็นว่านะครับกลุ่มนี้นะครับ มีผู้นำกลุ่มที่ เข้มแข็ง นะครับมีบารมีนะครับที่จะสามารถนำพากลุ่มได้นะครับแล้วก็สมาชิกกลุ่มนะครับ ของบ้านท่าเรือนะครับทั้งหมดนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้งานกลุ่มจะสำเร็จนะครับจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของกลุ่ม ซึ่งตรงนี้นะครับก็ได้รับการ การมีส่วนร่วมนะครับจากคนในชุมชนนะครับในตำบลท่าเรือและก็บ้านท่าเรือนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับคือการสนับสนุนนะครับจากส่วนงานนะครับภาครัฐนะครับโดยเฉพาะ อำเภอนาว่านะครับได้พ่อเมืองนะครับที่เข้มแข็งนะครับและท่านนายอำเภอนะครับให้ ความสำคัญนะครับกับงานด้านพัฒนานะครับแล้วก็ทางท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับท่านก็ได้ให้ ความสำคัญ นะครับผมเห็นตรงนี้นะครับก็เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับสิ่งที่ธกสนะครับก็ได้พอที่จะช่วยได้นะครับก็คือในปีนี้นะครับได้มาเห็นกลุ่มนะครับมีการพัฒนาแล้วก็เห็นว่ายังขาดในส่วนของ เรื่องน้ำนะครับเพราะท่าเรือมันจะเป็นน้ำเค็มนะครับ ก็เลยได้สนับสนุนงบประมาณนะครับ สองหมื่นบาทจากเจาะนะครับบ่อบาดาลน้ำลึกนะครับพร้อมเครื่อง ติดตั้งปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับเพื่อใช้ให้ได้บ้างนะครับนะครับซึ่งทางธนาคารเองตอนนี้ก็ปรับบทบาทเป็นธนาคารพัฒนาชนบทด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็การส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนก็เป็นภารกิจหนึ่งของธกสเช่นกันนะครับ พอดีธนาคารก็ได้มีกองทุนนะครับตั้งกองทุนขึ้นมาอยู่สี่กองทุนนะครับก็คือกองทุนที่สำคัญสำคัญตัวนี้ก็คือกองทุนเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ขึ้นมานะครับก็มีงบประมาณอยู่พอสมควรนะครับผมก็เลย ตอนนี้นะครับกำลังเขียนโครงการนะครับเพื่อที่จะช่วยนะครับทางท่าเรืออีก อีกแรงหนึ่งนะครับโดยของงบประมาณนะครับทำ ฝายชะลอน้ำนะครับ ตั้งตั้งงบประมาณไว้สองแสนนะครับตอนนี้ก็กำลังเสนอธนาคารครับถ้าได้รับอนุมัตินะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับชุมชนนะครับเพื่อที่จะมาเสริมนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของป่าชุมชนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ ผมก็มั่นใจนะครับว่ากลุ่ม โคกระบือนะครับ บ้านท่าเรือเนี่ยนะครับสามารถที่จะพัฒนาและก็ต่อยอดนะครับได้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับก็ฝากทางท่านคณะกรรมการนะครับได้ช่วยพิจารณานะครับกลุ่มบ้านท่าเรือนะครับไว้ อีกคนหนึ่งนะครับที่สนับสนุนกลุ่มนะครับขอบคุณครับ